สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านวันนี้กลับมาพบกันเช่นเคยกับช่อง JOME TRADER นะครับ วันนี้เรามาวิเคราะห์วางแผนหุ้นตัวหนึ่งนะครับที่เป็นหุ้นในกลุ่มของโรงพยาบาลกันนะครับซึ่งกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยได้เล่นกันมาแบบ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ติดแล้วนะแต่ผมวันนี้มีตัวหนึ่งมาแนะนำนะครับที่ว่ายังสามารถพอเล่นในระยะย่อของเขาได้นะครับตัวนั้นก็คือ VIBHA นะครับหรือตัวย่อ VIBHA นะครับมาดูแผนกันก่อนเลยนะครับ สำหรับหุ้น VIBHA เนี่ยหรือโรงพยาบาลโรงพยาบาลวิภาวดีเนี่ย เขาทำจุดสูงสุดรอบเนี้ยของวันที่ผ่านมาคือวันศุกร์นะจุดสูงสุดอยู่ที่ ราคาสองบาทหกสิบแปดสตางค์แล้วก็มีจุด ย่อต่ำสุดอยู่ที่สองบาทห้าสิบหกสตางค์นะครับแล้วก็ปิดที่ราคาสองบาทห้าสิบแปดสตางค์นะครับ ผมคิดว่าตัวนี้เนี่ย VIBHA เนี่ยสามารถเล่นรอบในระยะย่อได้นะเนื่องจากหุ้นในกลุ่มของโรงพยาบาลหลายๆตัวเนี่ยได้ขึ้นแรงๆไปกันหมดแล้วซึ่ง ถ้าใครจะมารอรอรับกลางทางเนี่ยถือว่าเป็นความเสี่ยงอย่างมากนะสำหรับการเล่นเก็งกำไรหรือการจะ follow ซื้อไปในบริเวณแถวโซนราคาด้านบนนะเพราะว่าเนื่องจากราคาของกลุ่มโรงพยาบาลได้สตาร์ทแล้ววิ่งกันมาไกลพอสมควรเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแนะนำว่า ถ้าไปไล่เนี่ยอาจจะเสียเงินมากกว่าได้กำไรนะวันนี้เรามาดูแผนตัว VIBHA กันนะครับ ตัว VIBHA เนี่ยในรอบวันนี้เนี่ยที่กล่าวไปเนี่ยคือจุดสูงสุดทำไว้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่สองร้อย สองบาทหกสิบแปดตังค์โทษทีนะครับแล้วก็แนวรับแรกเนี่ยเขาจะอยู่ที่นี้เลยครับ จุดที่เขาเคยย่อ take ตัวลงมานะเดี๋ยวเราลองดูใน time frame สี่ชั่วโมงก่อนแล้วกัน time frame day เนี่ยไม่ค่อยจะเห็นกันเท่าไหร่เลย ก็จุดแรกครับที่จะเราจะมาดูกันรับกันนะครับก็คือแนวรับแรกคือสองบาทห้าสิบถึงสองบาทสี่สิบสองนะครับ ก็คือแนวรับของ VIBHA หรือ VIBHA เนี่ย เราจะมาโฟกัสแรกก็คือแนวรับสองบาทห้าสิบถึง ช่วงสองบาทสี่สิบสี่ถึงสี่สิบสองแล้วกันนะผมให้เป็นสักสี่สิบ สองแล้วกัน แล้วก็ส่วนแนวรับสุดท้ายย่อๆเนี่ยถ้าหลุดเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะสำหรับคนที่มารับกลางทางก็คือสองบาทสามสิบสี่เดี๋ยวเราลองมาดูใน time frame day ก่อนแล้วกันนะ โอเค ถ้าใน Time Frame Day เราจะได้แนวรับสั้นๆประมาณนี้นะครับ คือช่วงราคา สองบาทห้าสิบ แล้วก็แนวรับที่ สองบาทสี่สิบสอง แล้วก็จุดตัดขาดทุนอยู่ที่ สองบาทสามสิบสี่ ในกรอบนี้สั้นๆนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูย่อยอีกสักหน่อยใน Time Frame Day หนึ่ง ชั่วโมงก็แล้วกันนะ ว่าจะเห็นความถี่ของแท่งเทียนมากกว่าที่เราดูใน Time Frame Day นะ ใน Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย เราก็จะเห็นว่าแนวรับหลักๆเนี่ยที่เขามักจะรับกันเนี่ยของหุ้นตัวเนี้ย VIBHA เนี่ยอยู่ที่ประมาณช่วง สองบาทสี่สิบสอง สองบาทห้าสิบ สองบาทสามสิบสี่ นะครับ ก็แนวรับโฟกัสได้ตามนี้เลย แต่ว่าแผนนี้ย้ำนิดนึงว่าสามารถใช้เก็งกำไรดูในระยะสั้นได้เท่านั้นนะครับ ก็คือแนวรับ สองบาทห้าสิบ สองบาทสี่สิบสอง แล้วก็ สองบาทสามสิบสี่ ถ้าหลุดแนวราคา สองบาทสามสิบสี่ ต้องหนีหรือถอยทุกกรณีนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับ เรามาดูในส่วนของแนวโน้มกันบ้างนะ ดูจากเครื่องมือ อี เอ็ม เอ แล้วก็ Ribbon นะครับ เครื่องมือ อี เอ็ม เอ ก็แจ้งไว้ว่าถ้าหุ้นใดเนี่ยเหนือเส้น สองร้อย วันขึ้นไปเนี่ยจะเป็นเทรนขาขึ้นนะ แล้วตัว VIBHA เนี่ยหรือ VIBHA เนี่ยเป็นขาขึ้นมาตั้งแต่ช่วงราคา หนึ่งบาทหกสิบสอง สตางค์นะ เดี๋ยวผมจะแรงเงากรอบให้ดูเป็นสีฟ้านะ นี่ครับ เขามีช่วงราคาที่เป็นแนวโน้มตั้งแต่ขาขึ้นตั้งแต่ช่วงราคา หนึ่งบาทหกสิบสอง หนึ่งบาทเจ็ดสิบ ขึ้นมาจนราคาปัจจุบันคือ สองบาทห้าสิบแปด สตางค์นะครับ สังเกตได้จากเส้น อี เอ็ม เอ ยกตัวเป็นแนวนอนเฉียงขึ้นไป สี่สิบห้า องศา แล้วก็แท่งเทียนเนี่ยยังไม่ต่ำกว่าเส้น อี เอ็ม เอ สีขาวหรือเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วันเลยนะครับ หุ้นแบบเนี้ยที่มีทรงแบบเนี้ยขึ้นย่อขึ้นย่อตามริบบิ้นเนี่ยก็ถือว่ายังเป็นหุ้นที่ขาขึ้นแข็งแรงพอสมควร ถ้าใครสนใจมารับตัวนี้เนี่ยก็รอจังหวะที่เขาพักตัวหรือย่อตัวลงมาเพื่อเล่นรอบทำกำไรได้นะครับ ถ้าใครไปไล่ในโซนบนแนวต้านเนี่ยจะขาดทุนมากกว่าได้กำไรนะครับ ขอให้โฟกัสตรงนี้ด้วยละกันนะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของจุดสุดท้ายก็คือเป็นส่วนของ อาร์ เอส ไอ แล้วก็เครื่องมือสโตในการดูแนวโน้มกันนะครับ เครื่องมือแรก อาร์ เอส ไอ ตอนนี้เนี่ย อาร์ เอส ไอ ชี้ไปที่ เจ็ดสิบ อยู่ใกล้โซน overbought มากเลย ถ้าตลาดในวันจันทร์ที่จะถึงเนี่ยมีแนวโน้มว่าจะลงมา test แนวรับอีกหรือลงมาอีกเนี่ยโอกาส อาร์ เอส ไอ หรือแนวโน้มเนี่ยก็จะหักหัวลงลงมาได้เป็นมากเลยนะ เพราะหนึ่งคือหุ้นตัวนี้เนี่ยอยู่ในจุดที่ overbought แล้วก็คือเข้าขายซื้อเยอะเกินไป จนทำให้ อาร์ เอส ไอ มันชี้ขึ้นถึงจุดเจ็ดสิบ แต่ถ้าตลาดดีมันอาจจะขึ้นไปต่อสักนิดนึง แล้วก็อาจจะพักตัวลงมานะครับสำหรับหุ้นตัวนี้ ส่วนเครื่องมือ Sto ก็เหมือนกันครับ ดูจาก อาร์ เอส ไอ นะของ Sto มีการตัดขึ้น แล้วก็กำลังจะ take ไปที่ แปดสิบ เนี่ย แต่ส่วนตัวที่ผมดูนะครับ ก็จะดูเครื่องมือ Sto เป็นหลักนะ เพราะว่าผมใช้การเทรดระยะสั้นเนี่ย การเทรดระยะสั้นต้องดูใช้เครื่องมือ Sto นะครับ เพราะ Sto เนี่ยจะคิดจาก แท่งเทียน ห้า วัน ส่วน อาร์ เอส ไอ จะคิดจากแท่งเทียนประมาณ สิบสี่ วัน ซึ่งจะมีแนวโน้มที่ช้ากว่านะ เพราะว่า Sto เนี่ยคิดแท่งเทียนน้อยกว่า กราฟมันจะมาไวกว่านะครับ ก็คือตอนนี้กราฟของ Sto เนี่ยตัดขึ้นเหมือนกัน จะอยู่แนวโซน overbought ก็คือให้ระวังไว้ว่าถ้าเหตุการณ์ไม่ดีในวันจันทร์เนี่ยหุ้นอาจจะหักหัวลงมาพักฐานในโซนแนวรับที่เราตีไว้นะครับ ที่เราวางแผนก็คือ สองบาทห้าสิบ สองบาทสี่สิบสอง แล้วก็จุด exit คือจุด สองบาทสามสิบสี่ สตางค์นะครับสำหรับหุ้น VIBHA นะครับ หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้กับช่อง JOME TRADER กันไว้ด้วยนะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ แล้วไว้พบกันคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ